ครับ สำหรับคลิปนี้จะมาทดสอบ เอ่อเครื่องร่อนนะครับปล่อยด้วยมือนะครับ น้ำหนักไม่น้อยกว่า สิบสอง กรัมนะครับกลางปีกไม่เกิน 50 cm ตามเกณฑ์ของสปทนะครับ สาเหตุที่มาทดสอบนะครับเนื่องจากว่า อาทิตย์ที่แล้วมีการแข่ง ภูพาน Free Flight Championship ก็เลยเห็นประเด็นจากครูและนักเรียนที่มาแข่งว่าจะทำยังไงจะสร้างเครื่องแล้ว โยนให้ได้สูงๆในเวลานะครับซึ่ง วันนี้นะครับก็เลยได้มีโอกาสมาทดสอบแต่ว่าเครื่องที่ทำนะครับเป็นแบบปีกสี่ท่อนนะครับซึ่งหลายคนก็ จะทำทั้งสามท่อนสี่ท่อนนะครับว่ามันต่างกันไหมวันนี้ได้ ลองทำแบบสี่ท่อนดูนะครับองค์ประกอบเหมือนกับสามท่อนทุกอย่างนะครับเพียงแค่ต่างกันที่การ กำหนดปีกมี แบบสี่ท่อนแค่นั้นเองนะครับ ส่วนการปรับเครื่องนะครับก็ไม่ได้ปรับอะไรมากมายตามในแบบของผมนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะลองทดสอบดูนะครับซึ่งใน โรงยิมนะครับที่เราจะทดสอบเนี่ยความสูงของจั่วกลางประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า หรือเกือบ สิบแปด เมตรนะครับตรงกลางนะครับแล้วก็ slope ลงมาอาจจะอยู่ที่ประมาณ สิบ สิบห้า สิบหก เมตรนะครับเดี๋ยวจะลองทดสอบดูว่ามันจะโยนได้สูงขนาดไหนแล้วก็จะได้เวลาดีไหมนะครับ อ่ะนะครับทีนี้ จะปล่อยนะครับผมถนัดซ้ายนะครับทีนี้จะหาดูช่องที่เครื่องจะขึ้นนะครับก็จะอยู่ระหว่าง คานนะครับลองดูนะครับ ตำแหน่งนะครับเนื่องจากว่าผมไม่ใช้ตรงกลางโรงยิมนะครับเพราะตรงกลางโรงยิมเนี่ยพอผมปล่อยขึ้นไปแล้วเครื่องมันจะ เลี้ยวและไปชนที่คานข้างล่างนะครับดังนั้นก็เลยจะขยับมาขอบขอบอีกฝั่งหนึ่งหน่อยนะครับ ดูนะครับ อุ้ย ตีวงกว้างมากไปหรือเปล่า ชนดีนะ โอ้ย เฮ้ย ชน ลอดคานเลยครับรอบนี้ เห็นไหมลูกถ้าไม่นั่นก็สูงไปนะ ครับหลังจากที่ทดสอบนะครับ ปาขึ้นไปเนี่ยความสูงของเครื่องน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบหก กว่าๆเกือบสิบเจ็ด เมตรนะครับ เพราะว่าชนคานนะครับ แล้วก็มีลอด เอ่อช่องระหว่างคานด้วยนะครับ ก็น่าจะเกือบเกือบสิบเจ็ด เมตรครึ่งตามที่บอกในช่วงแรกนะครับ ก็ โยนได้สูง แต่ที่ปัญหาสำคัญก็คือปวดปวดไหล่นะครับ ปวดแขนก็คือไม่ได้ไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ซ้อมมานานนะครับ ถ้าได้มีโอกาสมาเล่นบ่อยๆนะครับ ก็น่าจะได้ความสูงที่มากกว่านี้นะครับ เวลาก็น่าจะ ห้าสิบ กว่าวินาทีได้อยู่สำหรับคลิปนี้ก็คงจบการทดสอบเครื่องเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปถัดไปครับผมครับ ขอบคุณครับ